สำหรับใครที่ต้องการ donate สนับสนุนให้กับรายการของเรานะครับ สามารถ donate ได้ที่ช่องทางนี้เลยนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel BK Forever วันนี้เราก็มาอยู่กันในช่วง BK WEAR อีกแล้วนะครับ ก็เป็นการต่อจาก part ที่แล้วเนาะสำหรับเจ้าตัว Nike Air Jordan นะครับ ก็หลายๆคนก็คงจะรู้กันจากคลิปหน้าปกแล้วนะครับ ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะเดี๋ยวเราไปดูชื่อรุ่นกับตัวสีที่เขาเขียนมาไว้กันเลยนะครับเทมนี่ก็จะเป็น Air Jordan วัน Low เอส อี เอ เอส ดับเบิลยู นะครับ สี Black White นอครับ Branch นะครับ ก็เจ้าตัวนี้ก็เป็นไซส์ สิบเอ็ด ยู เอส นะครับ สิบ ยู เค กับ ยี่สิบเก้า เซนติเมตรเนาะ นี่ก็จะเป็นรหัสของเจ้าตัวรุ่นนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นสีตัว carbon fiber นะครับ ที่เป็นตัว Low เนาะ มาเราไปดูตัวรองเท้ากันเลยว่าสีมันจะสวยเหมือนเจ้าตัวรุ่นพี่อย่างตัวมิดไหมครับ นี่มาแล้ว แต่เจ้าตัวนี้มันจะไม่ไว้แบบไม่ไว้ไว้แบบแถบเหมือนเจ้าตัวมิดเนาะ ส่วนตัวแล้วมันจะดูแบบเป็นดำดำไปซะเยอะมากกว่า นี่ นี่นะครับสำหรับเจ้าตัว Low นะครับ carbon fiber นี่ detail แบบนี้เจ้าตัว Low นี้มันจะมีเป็นตัว carbon fiber มาให้แค่ตรง swoosh เฉยๆนะครับ เนาะด้านหลังก็จะเป็นตัวโลโก้ Air Jordan นะครับ แบบปักเนาะเป็นด้ายเย็บเข้าไปนะครับ กับหนังแก้วเนาะที่เป็นสีดำเฉยๆ ไม่ใช่ดำแบบ carbon fiber นะครับ ก็คือจะเป็นคล้ายๆตัวมิดนั่นแหละ แต่แค่มีแค่ตรงนี้เนาะแล้วก็ตรงนี้กับด้านหน้านี้ก็จะไม่มีสีขาวแซมนะครับ ก็คือเป็นสีดำไปซะส่วนใหญ่แล้วก็มีเจ้าตัวพื้นที่เป็นสีขาวอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ด้ายเนาะที่จะมีแซมมาให้สีขาวบ้างอะไรอย่างนี้นะครับ แล้วก็จะมีตัวโลโก้ ยี่สิบสาม ตรงนี้เนาะเป็นตัวหูนี่ก็จะเป็นโลโก้เบนซ์เหมือนกันนะครับนี่ด้านในก็ตัวลิ้นรองเท้าเนาะ มันจะเป็นออกแนวโทนสีดำล้วนที่ตัวรองเท้ามากกว่า แค่สีขาวแถบเดียวเนี่ยเนาะ detail ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ แทบไม่มีอะไรแตกต่างจากเจ้าตัวรุ่นพี่ตัว Mid เลยเนาะ นี่ก็สำหรับคนที่ชอบใส่รองเท้าข้อสั้นเนาะไม่หุ้มข้อนะครับ ก็สามารถใส่ตัวนี้ได้เหมือนกันเนาะ ก็แนะนำสำหรับคนชอบรถนะครับ หรือว่าชอบรองเท้าเนาะที่สีมันดูแบบดูหราอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ควรจะมีไว้นะครับ ทั้งตัวโลแล้วก็ตัวมิดเลยเนาะ สวยนะครับ ส่วนตัวผมก็ชอบรถอยู่แล้วเนาะ คาร์บอนไฟเบอร์นี่ก็ช่วยทำให้ดูแบบ มีความ hype ขึ้นมาหน่อยนึงนะ แล้วก็มีโลโก้ที่แบบ เออคล้ายเบนซ์อะไรอย่างงี้เนาะ สวยนะครับ ก็มี Air Jordan แบบปักตรงหลังนี้ด้วยนะเนาะแล้วก็โลโก้แบบนี้ด้วยเนาะคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้าตัว Air Jordan 1 Low เอ ส ซี ตัว เอ เอส ดับเบิลยู นะครับ ที่เป็นตัว Low เนาะหลังจาก part ที่แล้วก็คือเป็นตัว Mid รุ่นพี่นะครับ ก็วันนี้ก็มาแกะดูสีดู detail เจ้าตัว Low นะครับ ก็ถ้าชอบอย่าลืมกด like กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ BK Forever เจอกันครับ